กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรสันติภาพวังพญา อำเภอรามันจังหวัดยะลา เกิดจากการรวมกลุ่มของสมาชิกในชุมชน หลังว่างจากอาชีพหลัก กลุ่มแม่บ้านได้เล็งเห็นว่าชุมชนของเราควรมีการหาอาชีพเสริมมาต่อยอดในการสร้างรายได้สู่ครัวเรือน และได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ จึงได้ร่วมพูดคุยกันนำสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนอย่างใบเตยน้ำสู่การพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ภายใต้วัตถุดิบที่มีอยู่ในชุมชน
เราก็เห็นว่าที่นี่เป็นใบเตย มีใบเตยหนามเยอะขึ้นตามธรรมชาติ การทำจับสานใบเตยโดยที่เราไม่ต้องออกต้นทุนเยอะ ก็แค่หาใบเตย จากวันนั้นเราก็มาทำมาเรื่อยๆ ประสบผลสำเร็จก็คือสมาชิกมีรายได้มากขึ้น จากที่ว่าใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ จากการที่เราไม่มีรายได้ เราก็เพิ่มรายได้
กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรสันติภาพวังพญาไม่หยุดนิ่งที่จะพัฒนาและก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยการพัฒนาสินค้าผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมีสินค้าจากการผลิตของสมาชิกกว่าหลายรายการ
เรามีการพัฒนามาเรื่อยๆ จากครั้งแรกจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบธรรมดา แบบกล่องอเนกประสงค์ ต่อมาก็ได้ทำเป็นกระเป๋า กระเป๋าจะมีหลากหลาย เมื่อก่อนจะเป็นแค่กระเป๋าที่ไม่ได้ใส่แบบนี้ เป็นกระเป๋าธรรมดา แต่ตอนนี้เราก็มาพัฒนาเป็นกระเป๋ามีหลายแบบ เราก็ได้ตั้งชื่อของ แบรนด์ของ ใบเตยของเราด้วยกลุ่มจากกลุ่มสันติภาพวังพญาก็จะมีแบรนด์ชื่อว่าดูรี ดูรีนี่ถ้าภาษาไทยก็เรียกว่าหนาม ก็เลยมีแบรนด์ว่าดูรี จากผลิตภัณฑ์กระเป๋าธรรมดาตอนนี้เรามาพัฒนาเป็นกระเป๋าหลากหลายรูปแบบ สมาชิกที่นี่เป็นคนในชุมชน แล้วก็ที่นี่ก็ได้ไปขยายเครือข่ายอย่างหมู่บ้านในตำบล ที่นี่ได้ไปขยายไปสอนเด็กนักเรียน ให้รู้ว่าวังพญาของเรามีดีอะไร โดยที่เราไม่ต้องไปหาข้างนอก ว่าให้เด็กรู้ว่า ใบเตยนี่มีค่ามีประโยชน์ สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้ ก็เลยไปส่งเสริมเด็กในโรงเรียน อย่างโรงเรียนบ้านอุเปาะโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ก็มีค่ะ
ขณะที่สมาชิกกลุ่มเผยว่าได้เข้าร่วมกลุ่มมากว่า 10 ปีแล้ว ดีใจมากที่ได้มีส่วนร่วม สนุกที่ได้มาทำกิจกรรมร่วมกับคนในชุมชน ได้ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์สร้างมูลค่ากับตัวเองและสังคม
ได้มาทำงานได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มแม่บ้านก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็สนุกที่ได้มาทำกิจกรรมร่วมกับ คนในกลุ่ม แล้วก็ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ได้สร้างมูลค่าให้ตัวเองก็สังคมด้วยค่ะปกติก็จะเป็นอาชีพเดิมก็คือกรีดยางทำนาแล้วก็ ตอนว่างๆใช้เวลาว่างก็คือมารวมกลุ่มกันตรงนี้ส่วนใหญ่แล้วงานตรงนี้จะเอากลับไปทำที่บ้านก็ได้แล้วก็เวลาขายก็คือจะนัดกันว่ามารวมกลุ่มกันขายตรงนี้การที่เราได้มารวมกลุ่มกันก็คือแลกเปลี่ยนความคิดบางทีเรามีอะไรเราก็มาปรึกษาภายในกลุ่มมันก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งกว่าที่ว่าเรามาเก็บไว้คนเดียวแล้วก็บางทีมันจะเป็นโรคซึมเศร้าไปด้วยใช่ไหมแล้วก็ถ้าเราได้มาอยู่แบบเนี้ยถือว่าโอเคอะค่ะเหมือนกับว่าชาวบ้านอะ ก็คือมีความสุขเวลาได้มารวมกลุ่มกัน
ความสุขเริ่มง่ายๆจากสมาชิกในชุมชน จากการใช้เวลาว่างร่วมทำกิจกรรม เช่นเดียวกับชุมชนวังพญาที่เลือกใช้เวลาว่างต่อยอดสร้างอาชีพ มีรายได้เพิ่มสู่ครัวเรือน อีกทั้งเมื่อเราทุกข์หรือสุข ก็มีสมาชิกที่อยู่เคียงข้าง เป็นสุขที่กระจายอย่างทั่วถึงทั้งตำบล วันนี้คุณภาพชีวิตของคนที่นี่ มีความอยู่ดีกินดี สุขทั้งกาย สุขทั้งใจ เป็นสุขที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง
ใครสนใจที่จะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์จักสานใบเตยจากกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรสันติภาพวังพญาก็มีเพจดูรีหัตถกรรมจักสานใบเตยวังพญาที่เบอร์โทร 0812769371 ค่ะผลิตภัณฑ์มีหลากหลายค่ะมีทางกระเป๋ามีทางไดอารี่มีทางกล่องอเนกประสงค์หลากหลายค่ะแล้วก็บางอย่างถ้า สั่งซื้อสั่งเราก็จะมีรับออเดอร์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ